สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะแม่หมอนะมาในคลิปแบบ random อีกแล้วนะคะ กับหัวข้อที่ว่าคนใหม่นะคะที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้นะคะเขาจริงใจจริงจังกับคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะยังไงคุณควรเอายังไงต่อดีสำหรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่จะเข้ามานะคะถ้าอยากรู้ได้เดี๋ยวเรานะคะมาเปิดพลังงานถึงคนคนนั้นกันเลย ให้คุณนะคะนึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วก็ส่งมายังไพ่สำรับนี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดพลังงานเขากันค่ะ แม่หมอก็ขอ5ใบเหมือนเดิมค่ะ คนใหม่นะคะที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้นะคะ เขาจริงใจจริงจังกับคุณ มากน้อยแค่ไหน มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ในด้านของความรู้สึกนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่า ยังไงเดียเขาก็ค่อนข้างจริงใจกับคุณแหละค่อนข้างจริงใจกับคุณแหละนะคะ คนคนเนี้ยค่อนข้างจริงจังด้วยนะ ที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจริงใจและจริงจังนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าตอนเนี้ย ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ มันอาจจะยังมีอะไรที่เหมือนไม่ลงตัวเนาะ ในหลายๆอย่างในหลายๆด้านในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเหมือนมันจะยังไม่ค่อยลงตัวกันยังไม่มีอะไรที่พร้อมที่จะสามารถ พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เลยมันอยู่ในช่วงที่แบบว่า คือเขาเข้ามาในช่วงที่แบบอะไรอะไรมันยังไม่พร้อมอะไรแบบนี้ค่ะในหลายๆด้านเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าถามทางด้านความรู้สึกของเขานะคะ แม่หมอว่าเขาค่อนข้างจริงใจและจริงจังนะถ้าเขายังไม่พร้อมในตอนนี้นะเขาน่าจะไปทำทุกอย่างค่ะให้ชีวิตของเขาดีขึ้นและมีความมั่นคงมากกว่านี้แล้วเขาน่าจะมาขอพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้มากกว่านี้ แม่หมอก็เลยมองว่าการที่เขาเข้ามาค่อนข้างจริงจังระดับหนึ่งประมาณนี้ละกันเนาะจริงจังระดับหนึ่งเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังเป็นช่วงที่ไม่ค่อยลงตัวเนาะอะไรอะไรก็ยังไม่ค่อยลงตัวไปหมดเลยที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นมากกว่านี้นะเขาน่าจะขอเวลาแหละขอเวลาไป ทำอะไรอะไรในหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์กับคุณในต่อไปในอนาคตอย่างเงี้ย แล้วยังไงต่อทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแล้วสรุปคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อคะ การที่เข้ามาน่ะเขาก็จริงใจแหละนะแต่เพียงแต่มาในช่วงที่อะไรอะไรมันยังไม่ค่อย ลงตัวเท่าไหร่อ่ะ น่าจะจริงใจกับคุณระดับหนึ่งแล้วกันนะ แล้วยังไงต่อคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อมี justice ขึ้นมานะคะ ผิดหวัง เดี๋ยวต้องเปิดให้หมดก่อนนะคะ เจอไพ่ผิดหวังนะอย่าเพิ่งกลัว ใช่มันเป็นช่วงที่อะไรอะไรยังไม่ลงตัว คุณยังไม่ค่อยที่จะเปิดรับเขาเท่าไหร่คะในด้านของความรู้สึกในด้านของจิตใจอะไรเงี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณตัวคุณเองเหมือนยังไม่ค่อยเปิดใจรับเขาเท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยเปิดใจรับใครเท่าไหร่แล้วทีเนี้ยแม่หมอว่าคนคนนี้จะพยายามค่ะจะพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นจริงๆจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นเพื่อที่จะได้มาพัฒนาความสัมพันธ์มาสานความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอนค่ะคนคนเนี้ยเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะแม่หมอว่าเขาก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันถึงตอนเนี้ยคุณจะยังตั้งดาบใส่เขาเนี่ยเห็นปะเป็น Queen of Swords อะไรเงี้ยยังเป็นยังตั้งดาบยังไม่เปิดใจอ่ะยังไม่คงไม่เปิดใจให้เขาอะไรแบบเนี้ยสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยคุณอาจจะตัดสินเขาไปก่อนละอะไรเงี้ยว่าจะเปิดใจดีไหมเขาจะเข้ามาดีกับเราจริงหรออะไรประมาณเนี้ยคนเนี้ยแม่หมอมองว่าค่อนข้างจริงใจค่ะเพียงแต่มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่แม่หมอบอกไปตัวคุณอาจจะไม่เปิดใจหรืออะไรอะไรที่ยังไม่ค่อยลงตัวอะไรเงี้ย เขาเดี๋ยวต่อไปนะคะเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นค่ะจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเนี่ยนะคะเปิดใจยอมรับเขาให้ได้นะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้พัฒนาได้สานสัมพันธ์กับคุณต่อไปค่ะ ประมาณเนี้ยเหมือนเขาก็จะพยายามต่อไปอะไรค่ะความสัมพันธ์ในครั้งเนี่ย เขาจะพยายามทำให้ดีขึ้นค่ะแม้ตอนนี้จะผิดหวังจะมีเสียใจบ้างแต่เขาไม่ยอมแพ้ค่ะคนคนนี้ก็เลยแม่หมอก็เลยขอสรุปเลยละกันนะว่าเขาค่อนข้างจริงใจแล้วก็จริงจังกับคุณนะคะ มาเดี๋ยวทีนี้เรามาดูลัคนาราศีกันบ้างดีกว่าค่ะคนที่เข้ามารับชม แรนดอมนี้นะคะ อาจจะมีชาวราศีอะไรกันบ้างนะ คุณก็ลองเปิดใจนะคะเปิดใจลองดูเข้าไปเรื่อยๆซิก็ไม่ต้องรีบร้อนหรอกดูเข้าไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีเวลาคุณเห็นสิ่งอะไรดีๆในตัวเขาคุณอาจจะยอมรับเขาเปิดใจรับเขามากขึ้นก็ได้เนาะ ลองดูลองดู ก็จะมีชาวราศีพิจิกนะคะ มีชาวราศีมีนค่ะและมีชาวราศีมังกรก็จะมีท่านน้ำท่านดินนะคะโอเค ทีนี้เรามาดูข้อความมันดีกว่าแม่หมออยากรู้ว่าเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณแม่ ข้อความอะไรคะที่เขาอยากจะพูดกับคุณ ขอแค่5ข้อความค่ะโอเค มาเรามาดูกันเลยใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ตลอดเลยนะคะ ก็จะมีนะคะสักวันเราคงได้พบกันยังไงกันคะอยู่ไกลกันเหรอ อย่าทำเฉยชากับฉันเลยนี่ไงคุณไปแสดงท่าทีเฉยชาอะไรกับเขาคิดถึงวันเก่าๆอาจจะเคยทำอะไรร่วมกันขอบคุณนะมีขอบคุณนะด้วยจริงๆวันนั้นมันก็ดีนะโอ้มีการรำลึกถึงความหลังนะคะเคยไปทำอะไรร่วมกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไปเที่ยวไปทำ มีความทรงจำอะไรร่วมกันไหมอะไรเงี้ยโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแรนดอมในวันนี้นะคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะจริงใจจริงจังกับคุณมากแค่ไหนนะคะก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าเขาก็มีความจริงใจและจริงจังนะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะ ยังไม่ค่อยเปิดใจรับเขาเท่าไหร่เงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็จะพยายามนะคะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นเนอะเขาก็ไม่ยอมแพ้หรอกก็ให้คุณลองดูเข้าไปละกันไม่ต้องรีบร้อนค่ะลองดูลองคุยกันไปว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนอะเผื่ออีกหน่อยคุณอาจจะเปิดใจรับเขามากขึ้นก็ได้อะไรประมาณนี้นะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกๆการรับชมและทุกๆการติดตามนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ